สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้ว ในวันนี้นะคะเราก็กลับกันมากับรายการสร้างไปเรื่อยกันนั่นเอง โดยวันนี้บุ๋มจะมาสอนทุกคนทำบ้านประตูลับกันค่ะ ซึ่งประตูลับที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยฟรึบ เห็นไหมนี่เห็นไหมคะทุกคนเดินเข้ามาแบบลึกลับ แล้วก็เนียนสุดๆไปเลยเวลาออกก็ออกงี้ฟึบมันก็จะเปิด แล้วเราก็ ฟึบแบบนี้อีกทีนึงเห็นไหมมันก็จะได้เป็นประตูอัตโนมัติแบบนี้นะคะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าเนียนสุดๆไปเลย ก็สำหรับวิธีการสร้างก็ไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันก่อนแล้วกันนะ ถ้าหากกดแล้วไปดูวิธีการสร้างกันเลยดีกว่าวู้ฮู้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำประตูนะคะก็จะมีตามด้านล่างนี้เลย ก็ให้ทุกคนเตรียมมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งไฮไลท์ของคลิปนี้แน่นอนก็เป็นการทำประตูลับนี่แหละค่ะทุกคนก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็ขั้นแรกนะคะ ทุกคนก็ต้องเลือกพื้นที่ขึ้นมาก่อนนะคะ ทุกคนเอาเป็นพื้นที่ประมาณ สูงเนี่ยประมาณอย่างน้อยสัก5บล็อกนะคะ แล้วก็ความกว้างเนี่ยสักประมาณ6บล็อกกันเองเนาะโอเคบุ๋มก็จะเอาประมาณตรงนี้ ก็ขั้นแรกเนี่ยก็จะขอเคลียร์หน้าผาตรงนี้นะคะ ให้มันมีความเรียบก่อนสักนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งทีหลัง ขอทำให้มันดูเรียบขึ้นหน่อย เวลาทำมันจะได้ง่ายๆ ไม่ใช่เลยหรอกปั๊บ โอเคนี่ออกมาประมาณนี้ โอเค พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคนเราก็ทำการทุบบล็อกนะคะ โดยที่บล็อกแรกที่เราทุบเนี่ยจะเป็นประตูของเรา บุ๋มก็จะเอาไว้ประมาณตรงนี้อ่ะแล้วก็ทุบไป 1 2 3 4 สูง 4 บล็อกแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราทุบไปด้านข้างอีกจำนวน 5 บล็อกนะคะ 1 2 3 4 5 โอเค แล้วก็ทุบลงมา นี่ก็จะเป็นขนาดที่เราจะใช้ในการทำประตูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วเราก็จะทุบเข้าไปอีกให้มันครบ 9 บล็อกนะคะ ตอนนี้ 1 แล้ว 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 โอเค ก็ทุบเข้าไปค่ะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ อย่างแรกที่เราจะทำเนี่ยก็คือการวางเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะทุกคนก็คือ observer นะคะ บุ๋มก็จะวางบล็อกแรกนะคะทุกคน โดยให้มันหันหน้าเข้ามาแบบนี้ เป็นบล็อกแรกที่เราทุบเข้าไปใน 9 บล็อกนั่นแหละ จากนั้นเราก็จะทุบลงไป 1 บล็อกก่อน ปึ๊บ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยวางเป็นผง redstone ชึบ ชึบ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางเป็น sticky piston ชึบ แล้วก็บล็อกข้างหน้าเนี่ย แล้วแต่เราจะใช้เลยนะคะ ว่าจะใช้เป็นบล็อกดินหรือว่าบล็อกหินเนาะ บุ๋มเองก็จะใช้เป็นบล็อกหินแล้วกัน อ่ะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วต่อไป เราก็จะวางไปอีกค่ะ ปึ๊บ อีกอันนึงแบบนี้ แล้วก็ตามด้วย redstone repeater ปึ๊บ หันหน้าไป แล้วก็ปรับสุด แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้ว ก็ต่อด้วย dropper ค่ะ โดยวางห่างเว้นไป1บล็อกก่อนแบบนี้ แล้วก็วางหันหน้าเข้ามา ปึ๊บ เอ้ย แล้วก็วางให้มันขึ้นไปข้างบน ชึบ แล้วก็ให้มันหันหน้ากลับมา ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย hopper ค่ะ ปึ๊บ นี่ให้มันหันลงด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ให้มันแบบเป็นกระแสวนนั่นเอง แล้วเราก็อย่าลืมใส่บล็อกอะไรก็ได้เข้าไป1บล็อกค่ะ ปึ๊บ ใส่เข้าไปเรียบร้อย ถ้าหายก็คือถูกต้องแล้วนะคะทุกคน มันก็จะเข้ามาอยู่ข้างในนี้แล้ว โอเค จากนั้นใช้เป็น redstone comparator นะคะ ทำให้มันหันหน้ามาแบบนี้ แล้วก็วางเป็นบล็อกอะไรก็ได้ ตรงนี้1บล็อก ต่อด้วย redstone repeater ค่ะ ปึ๊บ แบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ต้องปรับอะไรนะคะ เอาไว้แบบนี้เลย แล้วก็ต่อด้วยredstone dust 1 2 แบบนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเรามาทำพื้นที่ส่วนประตูกันก่อนแล้วกันเนาะ บุ๋มก็จะเริ่มจากวางเป็นหินนะคะทุกคน ดูตรงนี้นะ 1 2 บล็อกที่3วางขึ้นไป 1 2 3 แล้วก็วางเข้ามา ชึบ ชึบ 1 2 ปึ๊บ ปึ๊บ วางเป็นแบบในลักษณะเหมือนงูค่ะทุกคน ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ <laughs> น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ทุบตรงนี้ออกไป วางเป็น redstone torch ต่อไปก็จะทำเป็นประตูนะคะ แล้วก็จะเริ่มจากตรงนี้ 1 2 นี่ที่ตรงกับข้างบน แล้วก็ตรงนี้ 1 2 แล้วก็ตรงนี้ ชึบ ชึบ ให้มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางเป็น stone ตรงนี้ ปึ๊บ ปิดขึ้นมาเลย ข้างบนเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็จะใช้เป็น redstone dust นะคะทุกคน วางชึบชึบแบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นrepeater นะคะ ตัว repeater ให้มันหันหน้าไป ปึ๊บ อันนี้ปรับไว้ตรงกลาง ฮะ แล้วก็วางมาอีก ชึบ ต่อกันมาเลยค่ะ ปึ๊บ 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 ถึงตรงนี้เลย โอเค ได้แบบนี้ก็แสดงว่าวงจรโอเคละ แล้วเราก็มาวางตรงนี้เป็น redstone repeater เหมือนกัน ปึ๊บ แล้วก็ต่อด้วยอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้วงจรของเราเชื่อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ลองใช้งานดูได้เลย โดยการใช้เป็นอันนี้ บุ๋มก็จะทำการฟึบไป นี่เห็นไหม เรียบร้อย นี่คือปิด เราจะเปิดปึ๊บ อ่ะเห็นไหมเปิดเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นประตูของเรานะคะ ปิดนี่เป็นไงสุดยอดนะคะทุกคน เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาเริ่มปิดได้เลยค่ะ ปิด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  เดี๋ยวปิดด้านในก่อนแล้วกันเนาะอันนี้จะเป็นฝั่งของวงจรก็ปิดมาได้หมดเลย ปึ๊บยาวๆอาจจะ mark อะไรไว้สักนิดสักน้อยว่าแบบเริ่มสร้างได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะบุ๋มก็จะใช้เป็นไม้ spruce แล้วกัน mark เอาไว้ว่าตั้งแต่ตรงนี้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นประตูทางเข้าโอเคแล้วเราก็ปิดที่เหลือให้หมดด้านบนก็ปิดได้นะ ปึ๊บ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 ห้องนี้ก็ปิดไปได้เลยถ้าใครกลัวมอนเกิดนะคะก็สามารถปักไฟไว้ข้างในได้นะคะอุ้ยจริงๆมันต้องทำอีกวงจรหนึ่งก็คือเวลาเราเข้าเราออกใช่ไหมอย่างนี้เราจะเข้าได้อย่างเดียวนะเดี๋ยวเราออกไม่ได้เราต้องมาทุบตรงนี้ด้วยนิดนึง เพื่อเราจะได้วางเป็นแป้นนั่นเองนะคะทุกคน ปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงนะ แป้นเหยียบมันจะอยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมถ้าแป้นเหยียบอยู่ตรงนี้บุ๋มก็ต้องวางแบบนี้ ไม่สิต้องบอกว่าแป้นเหยียบอยู่ตรงนี้แล้วก็จะวางแบบนี้มาปึ๊บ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  แล้วเราก็สามารถวางเป็นแป้นเหยียบนะคะเดี๋ยวบุ๋มจะลองดูว่าได้หรือเปล่า ปึ๊บ โอเคปิดเปิด โอเคเรียบร้อย นี่ให้มันเป็นลักษณะประมาณนี้เผื่อบางคนงงว่าวางยังไงบุ๋มเองก็บางทีก็อาจจะสอนไวไปนิดนึงโอเคพอได้แล้วเราก็ปิดนะคะปิดไป แล้วก็ปิดวงจรให้เรียบร้อย อ่ะโอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละน่าจะประมาณนี้ ปึ๊บปิดไป ปิดประตูก่อนเดี๋ยวมันสร้างไม่ได้ ปึ๊บ นี่เนียน <laughs> เนียนจัดๆเลยแล้วเราก็มาตกแต่งข้างหน้าตรงนี้ให้มันแบบว่า ดูดีมากขึ้นดูเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติแถวนี้ก็ตกแต่งได้หมดเลยนะแต่บุ๋มบางทีรู้สึกว่ามันก็อาจจะมีเป็นหญ้าเป็นดินแทรกบ้างอะไรบ้าง อาจจะไม่หินทั้งหมด นี่เนียนไหมได้แหละ <laughs> เวลาจะเข้าก็ฟึบ เดินเข้าไปแล้วก็ปิด ฟึบแล้วก็ข้างในก็จะมืดใช่ไหมแล้วก็ปักไฟอะไรให้เรียบร้อยอุ๊ยเดี๋ยวข้างบนลืมปิด โอเคบุ๋มจะปักไฟตั้งแต่ตรงนี้เลย ก็จะมีประตูทางเข้าแล้วก็เดินลงไป ปึ๊บ ถ้ามันเป็นบล็อกเดียวมันจะดูอึดอัดนิดนึงนะคะทุกคนแต่ก็นั่นแหละเป็นบ้านลึกลับไง <laughs> เราก็จะมากว้างข้างในนะคะข้างในนี้ก็จะเป็นแบบการสร้างแบบฟรีสไตล์เลยแล้วแต่คนชอบนะคะว่าแบบ สร้างบ้านใต้ดินแบบไหนอันนี้บุ๋มเน้นประตูไงก็อาจจะไม่เน้นที่บ้านมากนะคะมาเรามาเริ่มสร้างบ้านใต้ดินมั่วกันเลยดีกว่า บอกตรงๆนะบุ๋มไม่ได้สร้างบ้านใต้ดินมาแบบ นานมากทุกคนนานแบบ จนจำไม่ได้เลยอะเน้นใช้เป็นอันนี้จะเป็นเดินขึ้นเดินลง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ก็วางให้สุดไปเลย แล้วก็อันนี้สัก3บล็อกแล้วกัน 1 2 3 ไม่ได้สร้างนานมากๆจริงๆค่ะทุกคน เป็นบ้านที่แบบแทบจะปลอดภัยที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะเนี่ย ปลอดภัยจากอันตรายภายนอก ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเนาะ ถ้าไม่ใช่แผ่นดินไหว ปึ๊บ จริงๆมันก็สามารถลงไปอีกก็ได้ หรือว่าแบบจะทำเป็นสไตล์ยังไงก็ได้ ซึ่งส่วนตัวแล้วบุ๋มจะทำเป็นแบบออกไปในแนวแบบว่า ฮอบบิทฮอบบิทหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทุกๆเสาเราจะเน้นมี รายละเอียดกันนิดนึง ซึ่งฝั่งนี้บุ๋มจะทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ใส่เป็นไม้ให้มันดู เนียนๆตาขึ้นหน่อย อันนี้สำหรับคนไม่ขี้เกียจวางนะคะ แฮชแท็กคนไม่ขี้เกียจวาง แต่ในห้องนั่งเล่นตรงนี้บุ๋มรู้สึกว่า เราจะทำเป็นแบบต่อไปอีกห้องนึงได้ ก็ต่อไปเลย ก็จะเป็นห้องนอนห้องอะไรก็ว่ากันไป ทุบก่อน ขั้นแรกอะ <laughs> ปึ๊บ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  ประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง อ๋อลืมไปบุ๋มต้องวางอันนี้แทรกด้วย มันจะได้ดูใช่มากขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จริงๆอันนี้มันอาจจะเป็นสแลบก่อนด้วยซ้ำ นี่ เห็นไหม โอเค ฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นห้องไปแบบเผาแร่ต่อหรือว่าทำตรงนี้เลยก็ได้ อ๋อ บุ๋มทำประตูเนเธอร์ตรงนี้ไปเลยดีกว่านะคะทุกคนนะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน นี่ ก็วางแบบนี้ไปเลยกว้างๆ นี่ กว้างมาก <laughs> กว้างไปไหมอ่ะ แต่มันพอได้แหละเนาะ ไหนดูซิ นี่ ประตูอยู่ตรงนี้เลย แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องครัวไปเลย เป็นการแบบไปไวมาไวแบบงงๆ ฝ่ายนี้จะเป็นฝ่ายเผาอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะใส่อันนี้จุกๆเข้าไป แล้วก็จะมีที่เก็บของที่เป็นบาเรล จบนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง craft ก็จะมีเป็นโต๊ะ craft แน่นอน แล้วก็จะมีเป็น anvil เอาไว้ตีบวก อันนี้ก็อยากให้มี อันนี้ก็อยากให้มี ก็ใส่บาเรลอ่ะฮะ จริงๆถ้ามี trapdoor ด้านบนก็จะโอเค นี่เห็นไหม ดูแปลกๆหน่อยแต่ก็ได้แหละ <laughs> ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็แล้วแต่ความ create นะคะ อาจจะเป็นพื้นหินเหมือนเดิมก็ได้ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าใช้เป็นไม้ดีกว่า มันจะได้ดู เรียบร้อย แค่นั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อะไรอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันมีอะไรไปโดนวงจรของบุ๋มหรือเปล่าเนี่ย หรือแบบหญ้าขึ้นแล้วน้อง เซนซิทีฟ น่าจะใช่ <laughs> อาจจะเป็นเพราะหญ้าเป็นเหตุก็ได้อ่าฮะ ส่วนตรงนี้ก็อาจจะเป็น stone หรือจะทำเป็นแบบอื่นก็ได้นะ เป็นแบบ เป็นบล็อกเรืองแสงที่มันลงมาข้างล่างก็โอเค เฮ้ย สวยไปอีกแบบ ปึ๊บ หม้อปรุงยา ใส่นี้ไปเลย ปักไฟเพิ่ม เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นห้องที่แบบว่า craft ของต่างๆใดๆนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้อาจจะปล่อยโล่งไว้ หรือไม่ก็ใส่ชั้นหนังสือไป อ๋อ แล้วก็เป็นทำเป็นที่ enchant ได้ด้วยนี่นา งั้นทุบเข้าไปอีก บุ๋มจะวาง enchant book ประมาณนี้ แล้วก็ bookshelf นิดหน่อยด้านหลัง มันน่าจะพอไหวอยู่ เนี่ย บุ๋มจะทำให้มันกลายเป็นแบบ เดินเล่นอะไรเล่นได้ มองไปชั้นหนังสือหรือเปล่าทุกคน แล้วก็อันนี้วางไป ก็เหมือนเดิม แปะไป เรียบร้อย ตรงนี้บุ๋มทำเป็นแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ใส่เป็นกระถางดอกไม้นะคะ เย่ ห้อง enchant เสร็จเรียบร้อย ต่อไปห้องนอนของเราค่ะ ได้เวลาถึงคิว ห้องนอนได้ออกโรงสักที ทำไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าแค่ห้องนอน ไอเราก็ชอบเล่นใหญ่ซะด้วย โอเค ได้พื้นที่มาแล้ว ต่อไปก็ เป็นหน้าที่ของการวางไม้ให้เรียบร้อยนะคะ นี่แหละ มันจะเสียเวลาตรงนี้แหละ จริงๆ ถ้าแบบเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดจริงๆ ผมรู้สึกว่าใช้เป็นไม้แบบแปรรูปดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าการที่เราใช้ไม้อันนี้มันเปลืองมาก <laughs> ไม่ใช่เลยนะ มันเปลืองมาก ถ้าเป็นไม้แปรรูปมันก็จะแบบประหยัดไปได้เยอะไง เป็นแปลกๆดี <laughs> มันแปลกอะ นะบุ๋มทำเป็นแบบโซ่ลงมาดีกว่า แบบนี้น่าจะดูดีกว่า โอเค ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของเตียงของเราแล้ว เตียงแน่นอนต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งดีกว่า <laughs> รู้สึกว่าทำไมตรงกลางมันจะแบบกว้างเกิน ดังนั้นก็เป็นฝั่งนี้แล้วกัน แล้วก็บุ๋มก็ทำเป็นเตียงแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนไม่ได้แบบว่า มี รายละเอียดอะไรเยอะแยะ ปลายเตียงเป็นเหมือนแบบโซฟาต่ออะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งบุ๋มก็จะใส่เป็นบุ๊กแล้วกัน เป็นหนังสือไป โอเค ส่วนฝั่งนี้ใส่ปุ่มเข้าไปหน่อย ที่ดูทีวีได้อีกนะคะ บุ๋มใส่เป็นขนแกะตรงนี้แล้วกัน แค่นี้พอ แล้วก็จะได้ใส่เป็นอะไรที่มันดูเป็นขอบนิดนึง นี่ก็คือจะเป็นทีวีนั่นแหละค่ะทุกคน ถ้ามีอะไรที่คิดว่าเหมือนลำโพงเนี่ย บุ๋มก็จะนึกถึง โครงกระดูก หรือไม่ก็แบบนี้สีดำๆ สีดำๆก็ได้นะ นี่ เหมือนลำโพงไหม <laughs> เหมือนแหละได้อยู่ แล้วก็ตกแต่งด้วยพวกกระถางดอกไม้พวกอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ส่วนตัวบุ๋มจะเน้นเป็นไฟเป็นหลักเพราะว่า ก็อย่างที่บอกข้างในนี้มันมืดอะเนาะ มาแล้วก็เปลี่ยนพื้นนะคะ ขอเน้นจริงๆมันเป็นไม้ได้แหละ แต่บุ๋มจะให้มันเป็นพรม อยากให้ฟีลอบอุ่น โอเค เรียบร้อย ขออนุญาตแปะนาฬิกานิดนึง ได้แหละ น่าจะประมาณนี้นะคะ ห้องนอนของบุ๋มก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องคราฟของต่างๆ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนพื้นด้วย ใช่ เราลืมเปลี่ยนพื้นสิคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นอะไรเนาะ จริงๆบุ๋มก็อยากจะทำให้มันเป็น ทางเดินลงเหมืองไปเลยนะคะทุกคน ใช่ เพราะว่าชีวิตการเล่น Minecraft ของเราทุกคนก็รู้อยู่แล้ว เราจะต้องทำการขุดเหมืองอะไรต่างๆกันอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีพวกฟาร์มข้าวได้อีกนะคะทุกคนสำหรับข้างล่างนั่นเอง หลักๆก็จะประมาณนี้ แต่ว่าขั้นแรกบุ๋มใส่ประตูให้เรียบร้อยก่อน อย่างน้อยมันก็ควรจะมีประตู ปั๊บ นี่ ปิดมิดชิด แล้วก็อย่าลืมปิดประตูพวกนี้ด้วย นี่ปิดประตูให้เรียบร้อย ตรงนี้ไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้วก็ปิดตรงนั้นอยู่ดี ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบ้านใต้ดินแบบลึกลับของบุ๋มนะคะทุกคน ซึ่ง สามารถนำไปใช้ได้นะคะ โดยเฉพาะประตูเนี่ยบุ๋มเน้นประตูมากๆเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สร้างแล้วแบบดูเท่มากอะไรอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย วู้ฮู้